สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอิร์ธก็จะมา how to make up and hair ในลุคสาวหมวยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องลงครีมนะคะ เพื่อที่ให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น ต่อมานะคะเราก็จะต้องมีการ ลงรองพื้นเพื่อที่จะปกปิดนะคะ รอยสิวรอยแผลเป็นรอยจุดด่างดำต่างๆนั่นเองค่ะ หลังจากที่ใครนะคะลงรองพื้นแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองยังไม่เนียน ก็สามารถนะคะลงรองพื้นทับไปอีกรอบหรือจะลงคอนซีลเลอร์ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาที่มีในส่วนในเรื่องของความคล้ำเนี่ยมันอาจจะคล้ำกว่า ผิวหน้าของเรานะคะ หรือเป็นรอยสิวรอยแผลเป็นต่างๆเนี่ยเราก็สามารถลงเพิ่มเติมเข้าไปได้เลย ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาลงแป้งฝุ่นกันเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความไบรท์ให้ผิวหน้าเรารู้สึกกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ และรวมไปถึงความเนียนด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือการลงอายแชโดว์ค่ะ วันนี้เอิร์ธก็เลือกในโทนสีชมพู เพราะว่าเข้ากับชุดกี่เพ้าของเอิร์ธนะคะ เพราะชุดกี่เพ้าของเอิร์ธเป็นสีชมพูนั่นเอง ก็ให้ทุกคนนะคะ เลือกสีที่ตัวเองชอบ รวมไปถึงนะคะ ต้องเลือกให้มันเข้ากับสีชุดของเราด้วยนะคะ ค่ะเมื่อเรานะคะทาอายแชโดว์เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆการเขียนคิ้วเพราะว่าเอิร์ธเนี่ยคิ้วไม่ค่อยเท่ากันนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมีการฝนตรงหัวคิ้วก่อนต่อมาก็ เป็นการวาดโค้งคิ้วนะคะสองข้างเราก็ต้องมีการวัดว่าทำยังไงให้คิ้วสองข้างมันเท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการวาด จมูกให้เรารู้สึกว่ามีมิติมากยิ่งขึ้นทำให้จมูกเราโด่งเขาเรียกว่าไฮไลท์ดั้งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการทาปากเอิร์ธจะลงคอนซีลเลอร์ลงไปให้ทั่วปากไปก่อนเลย ต่อมาก็จะเป็นการทา tint นะคะด้านในเพราะว่าวันนี้เอิร์ธก็จะมีเทคนิคนะคะที่ทำให้รู้สึกว่าปากเราเบิร์นเหมือนสายฝอ เทคนิคของเอิร์ธก็คือการทานะคะให้เลยขอบปากไปนั่นเอง ก็มาถึงขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนหนึ่งเลยในการแต่งหน้านะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีการติดขนตาปลอมเนี่ย การแต่งหน้าของเราจะดูเบามากๆเลย อันดับแรกดัดขนตาก่อนเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นการปัดมัสคาร่านั่นเอง ติดขนตาเสร็จแล้วค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของผมและ อันนี้เอิร์ธก็จะต้องมีการแบ่งผมให้เท่ากันก็คือแสกกลางนั่นเอง เมื่อเราแสกกลางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาคิดทรงผมกันไว้เลยว่าเราจะทำอะไร และเราจะได้ลงมือทำได้ง่ายและเร็วยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทรงที่เอิร์ธคิดไว้ในใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็เพิ่งทำครั้งแรกเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหน พอเราทำข้างขวาเสร็จแล้วต่อมาเราก็ทำอีกข้างหนึ่งเลย อันนี้ก็จะเป็นทรงที่เออรู้สึกว่ามันโอเคมากๆแล้ว ต่อมาก็มาทำปอยหวานกันเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นลวดลายที่เอิร์ธคิดเอง ต่อมาก็ฉีดสเปรย์นะคะ กันแดดเลย หรือจะเป็นสเปรย์น้ำแร่ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปที่เราได้จากการถ่าย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะคะ